ยายแหววขอเต้นก่อนพี่น้องจังสีมันต้องเต้นก่อนเก็บ ดีใจแฮง เก็บพี่น้องเก็บฟาดยายแหววก็มาแต่ว่ามันนี้ ปืดบ่แก่เด้อพี่น้อง บ่ทันได้แก่จ้ะโอ้ยปะติโท ว้ายได้อยู่พี่น้อง มึงเนี่ยพี่น้อง ดอกใหญ่คักใหญ่แน่ ปืด ดอกสำนาคนเลยพี่น้องมึงเนี่ย มึงเนี่ยมึงเนี่ย
สวัสดีจ้าพี่น้อง ช่องคนไทยในเดนมาร์กแหววเดนมาร์กจ้า มื้อนี้มื้อนี้หยุดงานเนาะพี่น้องก็เลยว่าสิมาเข้าป่ามาหาเห็ดลองเบิ่งมื้อนี้ว่าสิได้บ่ได้เนาะพอดีมาก็มีรถจอดแล้วคันหนึ่งสงสัยเขาเจ้าสิไปเก็บเห็ดคือกัน แต่ว่า อากาศมื้อนี้บ่ค่อยดีปานใดเด้อพี่น้องบ่อากาศบ่ค่อยเป็นใจปานใดอากาศสีครึ้มๆจ้ะคือฝนสิตกนี่ล่ะ ก็เลยเตรียมอุปกรณ์ <laughs> เอาร่มมานำ ลืมเอาเสื้อกันฝนมา จั่งใดเราก็จั่งไปเบิ่งเนาะพี่น้องว่าเราสิได้บ่ได้พอได้ไปแกงไปอ่อมพอได้ไป อบแห้งส่งให้ยายอยู่บ้านบ่เนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันจ้ะพี่น้องจ้าพี่น้อง เขามาฮอดป่าแล้วจ้ะพอดีมาพ้อดอกแรกแหกหมานพี่น้อง พู้นจ้ะอยู่ใต้ๆนี่เราไปเบิ่งพี่น้อง นี่จ้ะ ดอกแรกแหกหมานเราโอ้ยห่มๆฮอยแมงกินแหน่แล้วเนาะพี่น้อง แต่ก็ได้อยู่จ้ะ โอ้แม่น อืม ได้อยู่จ้ะพี่น้อง
ว้ายพี่น้อง พ้ออีกดอกหนึงแล้วจ้าดอกงามๆเห็ดตุปุอยู่อยู่ในอันหญ้ามอสจ้ะพี่น้องดีใจไปเบิ่งพี่น้อง นั่นน่ะจ้ะพี่น้องเห็นบ่นี่ดิตั้งตุปุอยู่นี่ นี่ยายแหววสิพาไปเบิ่ง ย่างอ้อมมาทางพี่น้อง นั่น เห็นบ่พี่น้อง มันอยู่ใต้หญ้าจ้ะนี่ มันตะขึ้นตุปุอยู่ นี่ นั่น ว้าดขาเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ มึงมึงมึง มึงขาพี่น้องมึงขา ปืด นั่น อุ้ยดอกนี้ดอกงามดอกใหญ่พี่น้อง โศกโศกมันมันแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมันแล้วเฮา ข้างกันอีกดอกหนึงพี่น้อง หญ้า ไอ้ขวมไว้บางหันยายแหววเปิดลองเบิ่งเนาะแม่นอีหลีพี่น้องข้างกัน เฮาหาดีๆเนาะพี่น้อง เพราะว่าอัน บางเที่ยมันอยู่ใต้หญ้าจ้ะเฮาเหลียวบ่เห็นเนาะ พี่น้องเอ่อย่างมาพอดีอันพ้อเห็ด ตายเบี้ยอีกชนิดหนึ่งเนาะจ้ะเป็นดอกสีแดงเอ่อ สองปีที่แล้วเอ่อ มันมีคนประเทศแอฟริกาเนาะจ้ะเขาเจ้ามาอยู่เดนมาร์กแล้วสองพี่น้องมั้งพี่น้อง มาฮอดเดนมาร์กแล้วก็คือว่าว่าเห็ดมันสีคือบ้านเจ้าของว่าบ้านเจ้าของกินได้เนาะแต่ว่าความที่ว่ารู้เท่าบ่ถึงการบ่ได้ไปศึกษาก่อน ก็เลยเก็บไปกินเพราะคิดว่ามันคือบ้านเจ้าของพี่น้องเก็บไปกินแล้วตายทั้งพี่ทั้งน้องพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งดอกมันจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องดอกมันสิเป็นจั่งซี้เนาะ ดอกสีแดงๆแล้วก็เป็นจุดขาวๆจ้ะ สงสัยอยู่ประเทศแอฟริกาเนี่ยมันสิกินเป็นเห็ดกินได้เนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอยู่เดนมาร์กเป็นเห็ดพิษจ้ะ กินแล้วตายพี่น้องเอ้ย พี่น้อง คันยายแหววเฮ็ดท่าจั่งซี้ แสดงว่าพ้อเห็ดเด้อจ้ะ พ้อเห็ดดอกหนึ่งดอกงามงามพี่น้อง มันอยู่ใต้หญ้ามอส จะไปเบิ่งจ้ะกำลังตื่นเต้นมา พุ่นจ้ะพี่น้อง มันอยู่ใต้เห็ดเด้อจ้ะ นี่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  มันอยู่ใต้หญ้าพี่น้อง มันหกจักหน่อยเนาะเป็นหัวคั่วคุมมุมนี่แหละพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง นี่ นี่แหละพี่น้อง เห็ดเด้อนี่ นี่ นั่น โอ้ย งามอยู่พี่น้องดอกนี่ ดอกงามเด้อจ้ะ เก็บพี่น้องเก็บ นั่น โอ้ย งามอยู่จ้ะพี่น้อง งามอยู่ ถือกินน้อยนึงแต่ว่าก็งามเด้อพี่น้อง ดอกใหญ่ขาก็งามจ้ะ ขาอวบเนาะ พี่น้องพ้ออีกดอกนึงแล้วจ้ะ กำลังงามพอตุปุนี่แหละ อยู่ใต้อยู่ใต้ใบไม้เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้ะ มันจะคกแน่พี่น้อง นี่จ้ะ นี่เนาะ โอ้ย งามอยู่พี่น้อง นี่งามอยู่จ้ะ อืม ได้อยู่จ้ะ เก็บได้จ้ะ <coughs> โอ้ ดอกงามอยู่พี่น้องดอกนี้ ใส่ได้อยู่พี่น้อง นี่จ้ะ กำลังงามกำลังพอกิน พี่น้อง กันพ้อจั่งซี้คือพ้อเห็ดเนาะจ้ะท่านี้คือพ้อเห็ดพี่น้อง ดอกกำลังงามจ้ะสองดอกไปเบิ่งไปเบิ่ง ดอกหนึ่งดอกน้อยๆเนาะ นี่ดอกนี้งามจ้ะนี่ นี่ดอกนี้ดอกบักใหญ่พี่น้อง เอาเก็บกันเลยจ้ะพี่น้อง โอ้แน่นแต่ว่าดอกนี้ มันอยู่ในหญ้าพี่น้องมันแน่น เนี่ย หญ้าขึ้นมานำ แน่นคักดอกนี่ เอาดอกนี้เด้อแน่นบ่ดอกนี่ อืม บ่แน่นปานใดพี่น้อง กำลังพอกินจ้ะ หญ้าขึ้นมาเป็นปุ่ม พี่น้องเอ้ยฝนก็สิตกพอฝน ย่างมาพ้อเห็ดดอกนึงอยู่ใต้ต้นสนพี่น้อง ดอกบักงามพี่น้องนี่ นี่นะจ้ะ งามบักอย่างงามเลยดอกนี่พูดอะ ขาขาวๆปวดพี่น้อง เก็บกันจ้ะ อุ้ยดอกนี้ได้ดอกงามคักเด้อพี่น้อง ได้ดอกงามคักดอกนี้จ้ะ มืดเด้อพี่น้องแนมแต่บ่เห็นพี่น้องพ้ออีกดอกหนึ่งกำลังงามๆจ้ะ นี่จ้ะเห็ดดำอุ้มหุ่มอยู่ พี่น้อง ดอกนี้ยังงามเลยจ้ะ โอ้ยดอกนี้ยังงาม ป๊าด งามพี่น้องงามงามงาม นี่ดอกนึงข้างๆกันพี่น้องนี่ก็ไต่หญ้าพี่น้อง นี่จ้ะ ก็ไต่หญ้าพี่น้อง อยู่ข้างกันพี่น้อง ที่สองดอกโอ้ยดอกบักงามพี่น้อง อืม ขาไหมพี่น้อง ขาบักใหญ่ อืม ที่สองดอกพี่น้อง น้อง ตุปุอยู่พี่น้อง นี่จ้ะมันจะอยู่หกจักหน่อยเนาะ นี่ จ้ะพี่น้อง โอ้ยดอกนี้ก็งามพี่น้องเลย ดอกขาวๆงามจ้ะ พี่น้อง ท่านี่ยายแหววเห็นเห็ดเด้พี่น้องเห็ดดอกใหญ่ดอกงาม ปาดพี่น้องตั้งโคโมอยู่ ท่านี่ดีใจแฮงพี่น้องไปเบิ่งไปเบิ่งจ้ะไปเบิ่ง เนี่ย เห็นบ่พี่น้องมันตั้งอยู่ในหนามหญ้าหมอบจ้ะตั้งโคโมอยู่พี่น้องเห็นบ่ เออดอกนี้ดอกใหญ่เด้อพี่น้อง พุ่นน่ะจ้ะ นั่นคนสิบ่เห็นเลยนี่เขาเจ้ามาสิเดียวบ่เห็นพี่น้อง เฮ้ยพ้ออีกแล้วพี่น้อง ดอกงามๆจ้ะเห็ดตดหมดอยู่ไปเบิ่งไปเบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ย เนี่ยจ้ะนี่นี่นี่ เห็ดตดหมดอยู่นั่น โอ้ยงามพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เก็บจ้ะเก็บ เก็บจ้ะ งามงามงามพี่น้องหมานคักมื้อนี้หมานหมาน พออีกแล้วพี่น้องพออีกแล้ว เตะเห็ด พอแล้วจ้ะ งามงามพี่น้อง พอแล้วอีกแล้ว งามเลยจ้ะพี่น้อง ป่าข้างล่างนี่กันขึ้นมีแต่ดอกงามๆเลยพี่น้อง ดอกใหญ่จ้ะ ไอ้พี่น้อง ท่านี่ยายแหววพ้อเห็ดอีกแล้วจ้ะสองดอกงามงามอยู่ทางพี่น้องเอาไปเบิ่งจ้ะ เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวสองสามดอกพี่น้อง ฮัด หนึ่งดอก สองดอก สามดอกพี่น้อง สามดอกจ้ะ ป้าดดีใจพี่น้องเก็บก่อนพี่น้องเก็บก่อน หนึ่งดอก สองดอก โอ้ยดอกไหนเป็นไง สามดอกพี่น้องได้อยู่จ้ะบ่ได้เท่าเนาะได้อยู่ ได้สามดอกจุ่มนี่พี่น้อง นี่จ้ะได้สามดอกจุ่มนี่ พออีกแล้วพี่น้องดอกนึงนี่จ้ะ ไปอัน หญ้าเนาะดอกหกจักหน่อยพี่น้อง ข้างบนมาเอาจ้ะนี่ โอ้ยขางามๆพี่น้องมาไง โอ้ขางามพี่น้อง ขาอวบๆจ้ะ อวบๆงามๆ โอ้ดอกน้อยอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยายแหววมานมานมานี่ มานดีขนาดโอ้ย สาธุเด้อปู่ย่าเอ้ยมันมัน โอ้ยพี่น้อง พอดอกว่าไงต่างกูมุมอยู่กับเห็ดอันเผิงเลือดสองสามดอกจ้ะเบิ่งจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะตั้งโคโมอยู่นี่เนี่ย นี่จ้ะ พี่น้องเนี่ย ตั้งโคดหมดอยู่พี่น้องเลยหนึ่งดอก นี่สองดอกแต่ว่าข้างกันนี่เห็ดตายเบี้ยเด้อพี่น้องบ่กินจ้ะ ตอนนี้เห็ดกิน อันนี้สองดอกนี่เห็ดเผิงเลือดเด้อพี่น้อง เห็ดเผิงเลือดจ้ะ ว้าดงามๆพี่น้องเก็บกันจ้ะ นี่จ้ะดอกนึง โอ้ยดอกนึง โอ้ยดอกบักใหญ่พี่น้อง สองดอก นี่เห็ดเผิงเลือดพี่น้อง เห็ดเผิงเลือดจ้ะสองดอก แกงเหี่ยมกรุบๆพี่น้อง พี่น้อง สองดอกบักใหญ่แต่ว่าสิเฒ่าบ่บ่รู้เด้อพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งจ้ะนี่พี่น้องคันว่าเราบ่เบิ่งคักๆเราบ่เห็นมันเนาะจ้ะเห็นบ่พี่น้อง ว้ายบ่แก่เด้อพี่น้องดอกนี้ได้ได้พี่น้องสองโอ้นี่แน่มัน โอ้ยน้ำ โทษอภัยเด้อพี่น้องบอกบ่เพาะ ว้าพี่น้อง พี่น้องจ้าสองดอกนี่จ้ะ พืดอันนี้เป็นนางเอกของเรียงอีกแล้วครับท่าน เดนมาร์กส่งเข้าประกวดได้แล้วสองดอกพี่น้องเลย ป๊าด ยายแหววขอเต้นก่อนพี่น้องจังสีมันต้องเต้นก่อนเก็บ ดีใจแห้ง เก็บพี่น้องเก็บป๊าดยายแหววก็มาความนี้ ปืดบ่แก่เด้อพี่น้อง บ่ทันได้แก่จ้ะโอ้ยปะติโท ว้ายได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่จ้ะ บ่ทันได้แก่พี่น้องบ่ทันได้เหลืองอ่ะเหลืองนิดเดียวจ้ะได้ได้ได้พี่น้อง เอาไปอบแห้งจ้ะ ปืด สองดอกนี่พี่น้องเอ้ยปาดโท กำก็สิบ่ล้มมึงนี่ มึงนี่พี่น้อง ความใหญ่ของดอกเห็ด ทั้งขาใหญ่ทั้งยาว มีตัวเพิ่นว่าทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ยจ้ะพี่น้อง ใหญ่ส่ำหน้าคนเอาโลดเห็ดไหม ปาด สองดอกพี่น้องแกงหนึ่งเลยสองดอกนี่ มึงเนี่ยจ้ะ พออีกแล้วพี่น้องยายแหววขอเต้นจักรอบก่อนเด้อจ้าจึงสิไปเก็บดอกใหญ่ใหญ่พี่น้องไปเบิ่งจ้าไปเบิ่ง น้องเห็นบ่พี่น้อง นี่จ้ะตั้งโหดโหมดอยู่นี่พี่น้อง ย่างไปเบิ่งเด้อพี่น้อง ป๊าดพี่น้องเอ้ย เบิ่งน้ำข่อยเนี่ย โอ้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  ทำมาดอกใหญ่คักใหญ่แน่แท้พี่น้องเอ้ยมึงแน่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  ป๊าดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย มึงแน่มึงแน่ อุ้ยดอกบักใหญ่พี่น้อง ป๊าดเก็บมันซะบ่ยางลงมานั่นน่ะ ดอกใหญ่คัก พี่น้องเอ้ย ยายแหววดีใจพ้อดอกหนึ่งดอกบักใหญ่พี่น้องว่าสิมันใหญ่กว่าหมู่เด้อค่ะ แต่ว่าสิขอเต้นก่อนเด้อพี่น้องเต้นก่อนยังสิไปเก็บงามหลายงามคักงามแน่โอ้ยมาเบิ่งเด้อพี่เบิ่งพี่น้องพุ่นเด้อจ้ะ สีน้ำตาลนี่พี่น้อง นี่นะพี่น้อง ปื๊ด ดอกใหญ่ๆคักแน่ๆเด้อพี่น้องเอ้ย ป๊าดอยู่ในป่าหญ้าพี่น้อง ปื๊ดมาเจ้าเห็นบ่ มันขาเด้อ ดอกแข็งเลยจ้ะ ป๊าด สะอ่อนแท้พี่น้อง มึงเด้อพี่น้อง เก็บขึ้นมาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ป๊าด ปื๊ดอ่อนเด้อพี่น้อง อ่อนๆเด้อจ้ะ ยายแววขอเต้นก่อนเด้อพี่น้องจังสิเก็บเก็บ โอ้ยเบิ่งแหน่ อันนี้ได้ปาดออกหลายพี่น้องเนาะแต่ว่าดอกนี่โอ้ยงามคักพี่น้องเอ้ย เก็บมันเหลียวบ่เห็น ปื๊ดโถถมไว้เนาะพี่น้อง ให้มันเป็นเสียอีกจ้ะ พี่น้องพี่น้องสะอ่อนนำข่อยแหน่ มึงเด้อมือเฮาพี่น้องกำปั้นใหญ่กว่ากำปั้นพี่น้องเลย มึงแหน่ สิเมียบ้านก็พอหลายอยู่เด้พี่น้อง ทางสิย่างเมียบ้านได้จ้ะ อันนี้ก็แม่นได้นี่ พี่น้อง เป็นแปดจ้ะ หนึ่ง หนึ่งดอก สอง แม่นเด้อพี่น้องกระจุกกระจิจังซี่ สามจกเอาจกเอาพี่น้อง อีกสี่ดอกเนาะ ห้า หก โอ้ยงามเจ็ด จุ่มนี่จุ่มเดียวอยู่ใต้ต้นสนรอบต้นสนจ้ะ มีดอกหนึ่ง มีดอกน้อยๆเอาไว้พี่น้อง นี่กำลังพอกิน นี่ จุ่มนี่ดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดได้แปดดอกพี่น้องจุ่ม
จ้ะพี่น้อง ตอนนี้เอ่อยายแววก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะจ้ะพอดีฝนมันตกก็เลยเอ่อบ่ได้อัดคลิปสุดท้ายกำลังเก็บอัน เห็ดอันนาแลเพิ่นๆอยู่พี่น้องเอ้ยกำลังสิอันม่วนเก็บมีแต่ดอกงามๆมันถูกฝนใหม่ๆเนาะ อันเก็บม่วนๆจังได๋ล่ะอันกวางน้อยมันแล่นตัดหน้าเนาะพี่น้องก็เลยยืนเบิ่งกวางน้อยปะทาโตมันแล่นนำกวางน้อยติเฮ็ดให้ยายแววฟ้าวออกจากป่า <laughs> พ้อหมาจิ้งจอกมาพี่น้อง อันหมาจิ้งจอกแล่นนำมันสิไล่กินอันอันลูกกวางน้อยเนาะแบบว่า ไปเก็บเห็ดอยู่นี่เป็นสิบปีแล้วเด้อพี่น้องอยู่เดนมาร์กบ่เคยเห็นนั่น ไอ้อิหยังก็หมาจิ้งจอกแหมอยู่ในป่าเห็ดนี่จักเที่ยมื้อนี้ยายแหววเห็นเทิงฝนตกเทิงมืดก็เลยฟ้าวออกมาพี่น้อง <laughs> แต่ว่าดีอยู่มันเห็น ยายแหววมันก็ฟ้าวแล่นหนีเลยเนาะ อันก็เลยซ้ำซอยชีวิตกวางน้อยตัวนั้นนำแต่ว่าก็ เป็นตาย้านอยู่พี่น้องอยู่ผู้เดียวในป่าเนาะอันนั้นมืดๆซะละก็เลยว่าไอ้ออกดีกว่าเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันย้านอยู่เนาะแต่ว่าไอ้จิ้งจอกส่วนใหญ่มันก็ย้านคนนั่นล่ะแต่ว่าเราก็ป้องกันดีกว่าเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราจั่งไปเบิ่งเนาะพี่น้องว่าล้างเห็ดแล้วเราได้เห็ดน้อยหลายปานใดแต่มื้อนี้มื้อนี้หมานขนาดเด้อพี่น้องเป็นคลิปที่ว่ายายแหววไปเก็บเห็ดมื้อนี้เป็นมื้อที่หมานที่สุดเลยเพราะว่า อากาศมันบ่ค่อยดีพี่น้องอากาศแบบว่ามื้อเช้านี่เทิงลมเทิงคือจั่งฝนสิตกคนก็เลยบ่ค่อยออกไปเก็บเห็ดก็เลยเป็นโชคดีของยายแหววก็เลยได้เห็ดหลายจ้ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนเราล้างก่อนเนาะพี่น้อง นี่จ้ะผลงานของมื้อนี้เนาะพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดเผิ้งหวานเนาะจ้ะซุมนี้ก็ถูกดอกใหญ่จ้ะ เห็ดเผิ้งหวาน ดอกอ้อๆดอกใหญ่ๆก็มี ดอกใหญ่ๆก็มีพี่น้อง นี่คือปาดขาปาดหยังเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง อลังการงานสร้างผลงานคิงโบแดงของเราวันนี้ จ้าพี่น้อง จั่งใดก็เอ่อขอฝากเอ่อกำลังแรงใจให้แหน่เด้อจ้า ช่องคนไทยในเดนมาร์กแววเดนมาร์กจ้า ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้า คนไทยในเดนมาร์กแววเดนมาร์กสวัสดีจ้า